สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มีของดีๆ มานำเสนอนะครับ TRD ปี 2013 โตโยต้าสมาร์ท Cab สภาพ ขั้นเทพ สวยมากๆครับพี่น้อง ดูนะครับดูรุ่นดูปี ดูนะครับ ใครคือเซียนรถดูเอานะครับ มองเห็นนะครับ สภาพสวยๆครับพี่น้อง ดูรอบคันก่อนนะครับฝนตกนะครับยังไม่ได้ล้าง ที่เห็นรอยเนี้ย รอยนี่คือรอยฝนตกหำนะครับไม่ได้ยังไม่ได้ล้าง รอยฝนตกหำยังไม่ได้ล้าง ครับ ยังไม่มีเวลาไปล้าง ครับพี่น้อง สวยครับ เข็มไม้ 80,000 ดูเข็มไม้ก่อนนะครับ ดูเข็มไม้ครับ 82,400 ครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับฟังเสียง ขับดีครับรับประกันเลยครับ โอเคไหมครับ ครับ ชัวร์ๆนะครับปี 2013 เห็นไหมครับ ของเดิมๆนะครับ รถผู้หญิงขับ ขายให้ถูกๆครับ เสียงนิ่มๆอยู่นะครับ วิ่งดีครับ100 กว่านี่สบายสบาย นิ่ง ขับวิ่ง100 กว่านี่อู้สบาย จะไปซื้อรถใหม่ราคา 7-8 แสนทำไม ขายให้ราคาถูกๆพี่น้อง 355,000 บาทครับพี่น้อง 350,000 บาทครับ 355,000 บาทครับพี่น้องจำมาผิดสับสน ฟังให้ชัดๆนะครับ อีกทีหนึ่ง 355,000 บาทครับพี่น้อง เคาะดังๆเลยครับ กิ้งกลาง โทรมาหาผมเลยได้เลยนะครับ 0986341533 ครับตรวจสอบทะเบียนได้ครับ เปิดเผยครับ เปิดเผยครับ ของเราเปิดเผยครับ ไม่มีคำว่าหมกเม็ดครับ ของแท้บ่มีหมกเม็ดพี่น้อง ตรงตรงตรงไปตรงมา ครับ พิกัดร้านสัมพันธ์วัสดุก่อสร้าง ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากได้ของดีเอาไปใส่ ไม่ต้องไปซื้อดอกรถใหม่แพง เทียสิพรแล้วเบิดเป็นล้าน อันนี้โอ้ย300,000กว่าบาทหนึ่งขี่เข้าไปพี่น้อง โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม